ดูน้าปีนไปเก็บเห็ดนะครับ ดูว่า ไหน <laughs> ไหนอยู่ตรงไหน อ๋อ
ดอก ตูมตูมกำลังโผล่นะ
กำลังโผล่นะครับ ระวังกลิ้งด้วยนะครับระวังกลิ้งตกเมื่อคืนนะ
ไม่
อยู่ตรงมือนะเห็นไหมตรงมือนั่นน่ะ
เห็นแล้ว เจอไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เกียรติโพสต์ไปเรื่อยพาลุยพามาหาเห็ดกันที่ป่าทมอโรยนะครับ อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่วันนี้จะมาหาที่ป่ายูคาหาเห็ดผึ้งขมนะครับนี่ เข้ามาก็เจอเลยนี่นะครับทุกคน นี่ นี่
วาย
นี่
วายใหญ่แท้
นี่ ทางนี้ด้วยนะครับ ดอกใหญ่นะครับ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่มากเลย
ที่สวยนะ
นี่สีมันดอกเนี่ยดอกใหญ่นะครับดูนะครับ ดอกใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะเก็บกันเลยนะครับนี่ครับน่าเห็นนะครับ
นี่ค่ะ สวยนะคะดอกสวย
ดอกสวยมากเลย
นี่ดอกใหญ่
เราต้องเดินช้าๆนะครับทุกคน
ใช่นี่ค่ะ
เพราะนี่มันเป็นเหมือนเกือบเหมือนใบไม้เลยนี่ นี่พามาดูตรงนี้
ใบไม้ยังหนาอยู่
นี่ดูนี่ นานี้ด้วยนะ นี่ ไหนเนาะที่เห็นที่
โอ้ดอกใหญ่
นี่นี่นี่นะครับ เขาจะเป็นดอกเกือบเหมือนใบไม้เลยนี่
โอ้ ยกำลังโผล่เดี๋ยวลูกเขา
นี่ นี่นะครับแล้วไปทางนี้ต่อ
โอ้ลูกสวยจำลูกสีลูก
นี่ ดอกสวยๆเลยสีม่วง นี่นะครับ นี่
ขึ้นเป็นที่
นี่ดูนะนี่ นี่ อยู่ใต้ใบไม้ นี่นะครับ
แล้วลูกเขาออกเต็มเลย
มีลูกครับ อยู่กับพุ่ม หญ้านะครับ
ดอกใหญ่
ดอกน่ารักตะมุตะมิ
ดอกใหญ่
นี่เราเข้ามาหาแล้วประมาณ30 นาทีนะครับนี่น้าไม่ได้เอามีดมาเหรอ
ไม่เอามา
ทางนี้ด้วย อันนี้ดอกตูมๆนะครับ ฝั่งทางนี้ดอกยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ ฝั่งทางนู้นที่ออกมาที่เมื่อเช้าดอกใหญ่ อันนี้ดอกประมาณนี้ เป็นอย่างนี้เลย ทางนี้ด้วย
สีน้ำตาลเนอะบอลเปลี่ยนมาสีม่วงไปแล้ว
นี่ นี่ด้วยนะครับ ดอกสีน้ำตาลอ่อนๆสวยๆอร่อยอร่อย นี่
เนี่ยตู้ประตู
ตรงนี้ด้วย น้องเห็นนะครับ นี่สวย ว้าว แจ่มสายตาดีเนาะ ตอนนี้สายตาดีแล้วเนาะ
เออข้าสายตาดีวันนี้เอาตามมาด้วย
นี่เอาตามาด้วย แต่ก่อนเคยเอาตามาใช่ไหม
เยอะสนามเตะ
สนาม
มากัดเต้
นี่ก็ทำว่ากัดกัดเลยก็ได้แต่กัดเอ้ยเคยเสียเวลาล่ะ
เดี๋ยวไปสนาม
อะไรมันเนิมเต
ไม่เราจะกินสนามเนี่ยนะ ปริตาบ้างมั้ยเหรอ
นี่
สวย
อ้าวเพื่อนเห็นนะครับ กวาดรอสโลงเอาเก็บ
เก็บแล้วนะจ๊ะ
ข้อมือเพื่อนกับเห็นเหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> ตะมุตะมิ
มาพักแถวนี้กันนี่รักเขมิ้นแหละ
เลย
นี่
สวยดอกสวยๆนะครับ ไหน
ดอก
นี่อีกเหรอ
นี่ ดอกใหญ่
ไหนเห็นอีกแล้วนะครับ
โอ้ดูดอกใหญ่ โอ้เสียดาย
มา10 คนก็ได้10 คน นี่ยังบ่ทันได้มาอยู่ครับ
ดอกสวยนะครับ ดอกใหญ่ดอกสวย ดอกสวยมากเลย7 ดอกนะครับนี่ อึ๊บ ว้าว นี่ครับ สวยมาก ครับเห็นอยู่ข้างทางเลยดูนะครับ นี่ นี่ เห็ดนะครับ สวยๆ นี่ เนี่ย ไหนว้าว อย่างสวยเลยนะครับ
ดอกใหญ่
ก็จะก้มจะก้มเลยเนี่ยก็จะก้มจะก้มไม่ต้องก็จะก้มจะก้มเริ่มไม่เอามาปูน ไปเลย
กลับไปนะ
เดี๋ยวได้เลย
ไปได้
อย่าเข้านู่นถ้าไม่เจ็ดยืนโอ้ มันเลียดใหญ่ น้ำหนักเวบัด
เราก็มาเก็บทางนี้ต่อนะครับ ในป่าประมาณนี้เลย ไม่ค่อยรกมากนะครับ นี่เรามาเก็บตัวนี้ นี่ อุ๊ย นี่นะครับนี่ เห็นไหม นี่ถ้าอะไร พวกนี้ถ้าเราถอนแล้วเขาไม่เกิดนะครับ เราเก็บแล้วเราก็จะกลบไว้คืน เดี๋ยวตัดขาก่อนนะครับเห็น ไหน ว้าว
โอ้ ดูสิ ดูสินี่นี่ดูดิ
ไหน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 
นี่นี่ นี่โอ้
ไหน
นี่เห็นไหม
นี่
เห็นไหมนี่สวยจั
สวยเลยนะครับ ดอกบานดอกสวยเลย
ง นี่นี่อันนี้ด้วย
อันนั้นด้วย
เยอะแยะเลยดูดู
นี่ด้วยเยอะแยะเลย
ดูสิ
เก็บเลยนะเก็บเลย เก็บ
หนึ่ง
นี่เก็บขา
สองนี่ อ๋อไปดอกนึง ดู ดอกกำลังพอดีนะคะ
นี่
ไม่ตัดขานะคะวันนี้ไม่ได้เอามีดมานะคะ
ลืมรีบเกิน
รีบเกินนะคะดูดิ
ไปตัดขาที่บ้านนะครับ
ไปนะเดี๋ยวไปกองเก็บ
ไปตัดขาบนรถนั่นแหละแล้วก็เก็บอีกรอบ
ตัดขา บนรถแล้วก็มาเก็บอีกรอบนึง นี่เยอะแยะเลย เชื้อก็ยังมีอยู่นะคะเนี่ย ดอกก็ใหญ่จังเลย
นี่ เยอะเลย
เกือบครึ่งตะกร้าเลยนะคะ
ไหนไหนไหนตะกร้า
ตะกร้าที่เกือบครึ่งนะคะตะกร้าใหญ่ ตะกร้านี่เกือบ10 โลนะคะ
น้องเห็นนะครับไหน ตะมุของแท้ตะมิ อ๋อ หลุดเฟรมเมื่อกี้ เขาปล่อยให้เขารอดเถอะผม ตายแล้ว แบบนี้อร่อยใช่ไหม อร่อยก็อร่อย
ตำแซ่บ
ตำแซ่บโอเคเอาไปยำแซ่บดีนะครับ เดี๋ยวจะไป ไหนนะ ไปแล้วนะครับ
สวย
รู้สึกว่าเพื่อนจะ บังทางเข้านะครับ
บังทางเข้ามีแต่อันนี้มีแต่น้ำนี่ไป
คุณเพื่อน อ๋อ ไหน ไหน
นี่อามไปทางนู้น
ว้า ไปไม่ได้อะนะ
นี่นี่นี่
คุณโลกก่อน ไหน ไหน
นู่นนู่นเห็นไหมนู่น
อย่างเยอะเลย
นู่นนู่น
ทุกคนมองเห็นไหมครับผมเข้าไปไม่ได้
นู่นนู่นอีกนู่นนู่น
ไหน ว้าว สุดยอด ว้าวเยอะแยะนี่หูนี่
นั่นเลย ติกอ
โอ้ยขอโทษครับเสียงอาสันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมา
ตึกน้าตะกอเยอะแยะเลย
แอบขโมยของน้าตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้น้าไม่เห็นนี่
อย่าไปเหยียบ
นี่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 ผมจะเอาสีนี้
เหยียบเขานะ
นี่ นี่นะไม่เห็นนะ นี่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 น่าเห็น
จะกอมลาแล้วแม่
นี่นี่นี่
ดูจิหนึ่งสอง ดูดิ
นี่นี่สวยมากเลย ว้าว อันนี้ด้วยนะครับนี่นะ นี่นี่ครับ
แต่ต้นนั้นอีกนี่ โอ้ตรงนั้นทำไมมันจะกอมกันเยอะ
โอ้นู่นนู่น
เคยแต่บอกกี่
โอ้โห ลูกหมดถอย
นี่ครับนะเก็บเลย อันนี้เขา <laughs> พากันเข้ามาทำไมครับเนี่ย
อย่ามาเข้าเฟรม
อย่าเข้ามาพากันมาทำไมเนี่ยฮะ อย่ามาแย่งครับ แย่ง เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรวะ พูดไม่ถูกครับ เข้ามาแย่งกันยังติดขัดนะครับโดนหนามมีแต่หนามเลย เรากำลังจะออกไปนะครับ <laughs> โอ้ โอ้ยติดหนามติดหนาม นี่นะครับ มันแถวนี้งอกเลยนะครับหาสนุก <laughs> ข้างทางอีกแล้วนะครับนี่ สามสี่ดอกเลย อุ๊บ นี่นะครับ ตรงนี้ดอกนึง นี่เราพักทานข้าวกันก่อนนะครับ อันนี้ก็3 โมงเช้าแล้ว3 โมงยัง3 โมงแล้วนะ
3 โมงกว่าแล้ว
3 โมงเช้า
คนเดียวนะเขาได้เกือบเต็มตะกร้า
หัวอามไอ
เราสองคนน่ะได้เท่าเขาคนเดียว
ในป่าอันนี้เป็นทมอโรยนะครับอ๋อไม่ใช่ทมอโรยอยู่ทางนู้นที่สถานที่ท่องเที่ยวทางนู้น เดี๋ยวพักทานข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปหาต่อ เล็กๆเยอะเลยนะครับฝั่งโน้นแต่ยังเอาไม่ได้มันไม่เกิน
ในวันนี้
ไหนนะเห็นตรงไหน อุ๊บอุ๊บอยู่ไกลนะครับนะ เก็บเลย
เห็นไหม สวยงาม
ซูม
โอ้ขาอึ๊บ อึ๊บ
เก็บบนเนินบนอะไรไม่รู้
หลุม
หลุม นี่นะครับ เก็บไปเลย
เอาของเจ้าของ
นี่ พวกพี่ก็เก็บเพื่อนก็เก็บ ดูน้าปีนไปเก็บเห็ดนะครับดูว่า ไหน <laughs> ไหนอยู่ตรงไหน อ๋อ
หนึ่งดอก มันตูมตูมเนี่ยกำลังโผล่ๆ
กำลังโผล่ๆนะครับ ระวังกลิ้งด้วยนะครับระวังกลิ้งตกมาคืนนะ
ไม่
อยู่ตรงมือนะเห็นไหมตรงมือนั่นน่ะ
เห็นแล้ว
ไปฝั่งนั้นต่อนะครับ เพื่อนเห็นเห็ดก่อนไหม กันหาเห็นไหม ไหน หาดูหาดูมันอยู่ตามหลุมๆตามๆนี่แหละ ไหน เออ เก็บเลยครับ
นี่ไงข้างบนนี่ก็มี นี่จะเป็นดอกสีม่วงๆนะคะ
ครับ ปึ๊บ นี่ ไปต่อกัน สองดอกครับ นี่ ดอกบาน นี่นะครับ ได้ขนาดนี้แล้ว นี่จะหาให้เต็มให้ได้ อันนี้ 4 โมงเช้าแล้วนะครับ ตะมุตะมิ สวย เยอะมากเลยนะครับ เพื่อนเห็น เก็บเลย เลยครับ
เก็บแล้วนะคะ โอ้ย
กอใหญ่มาก ใหญ่สุดในวันนี้เลยนะครับ ใหญ่มาก ทางนั้นด้วยเหรอ นี่ สวยมาก เก่งมาก เก่งมาก น่าเห็นอีกนะครับ
อันนี้ดอกใหญ่ ใหญ่มาก
ๆ ดอกใหญ่เลยเหรอ
ดอกใหญ่ ดอกเขียว ดอกสีม่วงด้วย
โอ้ สวย
สวยมากๆ เห็นไหม
สวยจริงนะ
แล้วตรงนี้ดอกนี้
วิ่งมาเมื่อกี้เหนื่อย
ว้าว สวยมากๆ เลย อันนี้
สามดอกตูมๆ อ๋อ นี่ด้วย หนึ่งตูม สี่ตูม ที่เราเห็น
เร็วมาก ไม่ตุ้มมือเนื้อมึง
นี่นะครับ เอาเก็บเลยพี่ลอง
รอบหน้า
อีกคนหนึ่งเห็น อีกคนหนึ่งมาส่องนะครับ ก็เห็น แล้วก็ นะครับ เก็บเลย สวย สวยงาม
อยู่อ๋อเลย
ปลานาแมเวีย เหนื่อย
โอ้ ปลา
ร้อนนะครับ ถ้าวันนี้ฝนตก นี่ พรุ่งนี้จะงอกพรึบอีกเลย อีกเหมือนเดิม นี่ครับ นี่ นี่ หนาม อึ๊บ นี่ครับ เก็บเลย นี่ดอก อ๋อ อ๋อ หนาม นี่ครับ นี่ มันติดหนาม ผมมุดไปไม่ได้นะครับ ต้องประมาณนี้ นั่นหนึ่งดอก ตรงนั้นหนึ่งดอกต้องอ้อมไปนะครับ อ๋อ โอ้ย หนาม โอ้ย อ้อมไปก่อน ไหนเมื่อกี้ นู่นครับ ตรงนี้ติดหนามนะครับ ดอกตุ่มๆ อวบๆ ตรงนั้นอีกหนึ่งดอก นี่ครับ ดอกสวยๆ นี่ ทางนั้นด้วยนะครับ ทางนี้ด้วยนะครับ นี่ นี่ตรงนี้ด้วย นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่
ไว้ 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 หยิบเปียก
นี่ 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 ดอก ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ด้วยนะครับ นี่
ดอกอะไร ดอกม่วง ดอกอันนี้
เห็นไหม เห็น
ได้เดินเร็ว
เออ กำลังสวยเลย อันนี้เอาไว้ นี่ เอาไว้ นี่ นี่ ทางนี้ด้วยหนึ่งดอก โอ้ หาลูก จะมีทางนี้ด้วยนะครับ สวยมากเลย นี่ครับ นี่ นี่นะครับ เก็บเลย นี่ สวย ครับ วันนี้เราก็หยุดเก็บกันแล้วนะครับ เรากำลังตัดขา
ตัดขา
เห็ดนะครับ สำหรับคนที่เก็บแล้วยังไม่ได้ตัดขานะครับ นี่ นี่ เพื่อนก็ได้เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ นี่สังเกตได้นะ เกตได้นะครับ เนี่ย ผมของผมเอง เยอะเลย กำลังเงาะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอีกนะครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย